สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักนะคะ ของชาวราศีเมษนะ ชาวราศีเมษนะคะ ประจำเดือนมิถุนายน สองห้าหกหก นะ เรามาอัปเดตสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ สองเหรียญ ยังไงเราคู่ของคุณเป็นคู่ที่แบบช่วย เอ่อ คอยประคับประคองความสัมพันธ์กันไปนะคะ The Emperor นะ คนรักของคุณเป็นคนที่สุขุม เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะอาจจะออกแนวเอาแต่ใจตัวเองแล้วก็ในหลายๆคู่นะคะ เป็นคนรักที่มีอายุมากกว่า ตามมาด้วยเจ็ดถ้วยนะ คิดเยอะคิดมากนะคะ สเปคสูงก็เป็นไปได้เหมือนกัน Justice นะคะ ต้องการความชัดเจนเนาะ Nine of Pentacles มีใจรักที่มั่นคงกับเขานะคะ Queen of Cups สิบดาบ เหมือนตอนนี้ความรักความสัมพันธ์มันก็อยู่แบบในใจของคุณอาจจะมีความหวาดระแวงนะคะ อาจจะมีแบบ เอ่อ มีปัญหาที่ไม่สะ- ไม่สามารถที่จะพูดออกไปได้หรือว่าไม่กล้าที่จะพูดกับคนรักนะคะ The Fool แปดไม้ และ เจ็ดไม้นะคะ โอเคค่ะ สำหรับพลังงานของชาวราศีเมษในเดือนนี้นะคะ ก็บอกเลยว่าความรักความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ระหว่างคุณกับคนรักนะ อาจจะมีปัญหามีประเด็นกันเกิดขึ้นนะคะ ในเดือนนี้ อาจจะมีความหวาดระแวงในความสัมพันธ์ ต่างฝ่ายต่างอาจระแวงกันก็เป็นไปได้นะ เขาระแวงคุณ คุณระแวงเขา หรือว่าเหมือนกับเขาเป็นคนที่ มีอีโก้ เป็นคนที่ทรงพลังคนหนึ่ง เป็นคนมีเสน่ห์นะคะ เป็นคนสุขุมนุ่มลึก เป็นคนที่มีความพร้อม perfect คนคนหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ มันก็เลยอาจจะทำให้มีคนเข้าหาเขาเยอะ ในข้อนี้ทำให้คุณกับเขามีประเด็นกันได้นะในเดือนนี้ ก็บอกเลยนะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษนะ ยังคงสามารถที่จะประคับประคองกันไปได้อยู่นะคะ พลังงานของสองเหรียญขึ้นมานะ ความรักเป็นแบบ infinity ค่ะยังเดินหน้าต่อไปได้ ยังสามารถกลับมาเคลียร์ใจกันได้ในปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขา ชาวราศีเมษคุณเป็นคนมีสเปคสูงสเปคเยอะนะคะ วาดฝันว่าคนรักต้องเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นตามที่คุณต้องการนะ ไม่ใช่ว่า เอ่อ แค่เหมือนกับ อาจจะต้องรอต้อง perfect ต้องขาวตี๋อย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นสเปคของชาวราศีเมษนะตั้งเอาไว้ เพียงแต่ว่าเมื่อเจอกับเขาคนนี้อาจจะไม่ตรงกับสเปคตรง type คุณ แต่ว่าเขามีเสน่ห์แล้วก็เหมือนกับยังไงแล้วอะค่ะ รู้สึก แบบหลงไหลในเสน่ห์ในตัวเขานะ เขาเป็นคนที่ดูแล take care คุณได้ เป็นคนที่สามารถให้คำปรึกษาคุณได้นะ และอีกนัยหนึ่งนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าชาวราศีเมษนะ ในช่วงเดือนนี้ตัวคุณเองคิดมากคิดเยอะในความสัมพันธ์ อย่างที่ Mika บอกไปแล้วเนาะ อาจจะมีเรื่องให้หวาดระแวงกัน มีเรื่องให้แบบ หึงหวงกันก็เป็นไปได้นะคะ จะติดถามหาความชัดเจนจากคนรักนะ อยากให้เขาแบบเปิดเผยความชัดเจน ความรักแบบชัดเจนกับคุณน่ะ ในหลายๆคู่อาจจะเป็นแค่ความสัมพันธ์แบบคนคุยนะคะ ที่คุณต้องการอยากให้เขาเปิดเผย เอ่อ เปิดเผยความในใจนะ แล้วก็เหมือนเปิดเผยความรู้สึกจริงๆแล้วอยากคบกับคุณแบบไหนนะ ตัวคุณเองอะค่ะ มั่นคงกับความสัมพันธ์ตัวคุณเองอะ ยังไงแล้วชอบเขารักเขาเข้าไปแล้วนะ อยากให้เขาแสดงความชัดเจนออกมาเลยว่าจะคบคุณคนเดียวจะคบคุณแบบเปิดเผยแบบเป็นแฟนกันแบบจริงจังไหมนะ Queen of Cup ค่ะ ก็บอกเลยว่าความสัมพันธ์ที่ตั้งอยู่บนความหวาดระแวงนะ ชาวราศีเมษนะคะ อาจจะไม่กล้าที่จะถาม อาจจะไม่กล้าที่จะ เอ่ยความในใจกับเขา แล้วมันทำให้คุณรู้สึกอึดอัด ทำให้คุณรู้สึกแบบไม่สบายใจนะ ก็บอกเลยค่ะว่า เอ่อ ยังไงแล้วยังคง ยังคงมีความเครียด ยังคงมีความกดดันอยู่นะ เพราะว่าลุ้นนะคะ รักไปลุ้นไปนะ พลังงานของสิบดาบขึ้นมาค่ะ ในเดือนนี้อย่างที่ Mika บอกเนาะ อาจจะมีเรื่องมีปัญหามีประเด็นกัน อาจจะนำพาไปสู่การทะเลาะกันนะ ทำให้ชาวราศีเมษเครียดพอสมควรเลยนะคะ ในเดือนนี้ ก็บอกเลยว่าสุดท้ายแล้วยังไงแล้วเนาะ The Fool เข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเครียดหรือว่ามีประเด็นหรือว่าจะหวาดระแวงกันแค่ไหนนะ สุดท้ายแล้วนะคะ ชาวราศีเมษตัดสินใจเดินหน้าต่อนะ Go ahead เลยนะคะ เหมือนกับไม่ต้องกลัวไม่ต้องหวั่นอะไรทั้งนั้น ขอให้มีเขาเป็นเป้าหมาย มีเขาเป็นแรงใจเป็นพลังใจให้กับคุณนะ คุณพร้อมที่จะฟันฝ่าทุกสิ่งอย่างอุปสรรคปัญหาจะมีมากแค่ไหน คุณไม่กลัวนะคะ เหมือนกับว่าข้างหน้ามีเหวมีหุบเขามีสะพานที่ไม่มี ทางเชื่อมต่อ คุณก็พร้อมที่จะเดินหน้าเนาะ ไม่ว่าจะอะไรเกิดขึ้น เพราะว่าอะไร เพราะว่าใจรักล้วนๆค่ะ ยังไงแล้วรักเขาเนาะ ทุ่มเทใจให้กับเขา แล้วก็ ยังสามารถที่จะสานความสัมพันธ์กันได้ต่ออยู่นะ แปดไม้ค่ะ ในหลายๆคู่เนาะ ก็บอกเลยว่าอาจจะมีเอ่อ เกณฑ์ที่จะได้เที่ยวด้วยกันเป็นทริปกระชับความสัมพันธ์ในเดือนนี้นะ ระหว่างคุณกับคนรักนะคะ ก็บอกเลยว่ามีเกณฑ์ได้เดินทางไกล มี มีเกณฑ์ได้เที่ยวต่างจังหวัดด้วยกันหรือต่างประเทศนะ ก็เป็นไปได้เช่นกันนะคะ ด้วยพลังงานของแปดไม้นะ ความรักความสัมพันธ์นะคะ จะพัฒนาไปแบบ เอ่อ ค่อนข้างที่จะดีขึ้นกว่าเดิม แล้วก็อะไรอะไรที่มันคาราคาซังอะไรที่มันไม่ชัดเจนเนาะ ก็จะกลับมาชัดเจนขึ้นดีขึ้น แล้วก็ปัญหาระหว่างคุณกับเขานะคะ จะได้รับการเคลียร์ ได้รับการเคลียร์ใจกันระหว่างคุณกับเขา จะได้เปิดอกคุยกันเนาะ แล้วมันทำให้เข้าใจกันมากขึ้น แล้วก็ความรักความสัมพันธ์ราบรื่นมากขึ้นนะคะ พลังงานของเจ็ดไม้นะ ก็บอกเลยว่าความมีเสน่ห์ของคู่ของคุณ ความมีเสน่ห์ของชาวราศีเมษเองนะ อาจจะทำให้มีบุคคลที่สามเกิดขึ้น อาจจะทำให้มีคู่แข่งเข้ามาในความสัมพันธ์ อาจจะมีคนเข้ามาขอดีลกับคุณเพิ่มก็เป็นไปได้ หรือมีคนเข้ามาจ้อแจ๊กับคนรักของคุณก็เป็นไปได้เช่นกันนะคะ ยังไงเราก็คือเหมือนกับต้องคอยสอดส่องดูแลเนาะ แต่ว่าอย่ากดดันอย่าเครียดกันจนเกินไปจนมันเกิดปัญหาเกิดประเด็นกันนะ ทั้งๆที่มันอาจจะไม่มีอะไรเพราะว่าด้วยความมีเสน่ห์ของคุณทั้งคู่อะค่ะ มันอาจจะทำให้เกิดเรื่องราวเหล่านี้ขึ้นได้นะ ยังไงเราก็บอกเลยว่าความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะ จะโกรธกันบ้างอะไรกันบ้าง แต่สุดท้ายแล้วยังไงแล้วยังสามารถเคลียร์ใจกันได้นะคะ โอเคค่ะ เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ว่าจะมีเกณฑ์มีทิศทางเป็นอย่างไรบ้างคะไพ่ใบแรกนะคะ Page of Wands หกถ้วยนะคะ ตามมาด้วยเจ็ดดาบนะ Page of Swords ห้าดาบ The Sun King of Swords สามไม้ เก้าไม้ และสี่เหรียญนะคะ โอเคค่ะ ก็บอกเลยนะคะว่าทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะ คุณกับเขานะคะ จะค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์กันไปได้ต่อเนื่องนะ แล้วก็เหมือนกับค่อยๆรักอะค่ะ ความรักค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะ แต่ต้องบอกเลยว่าชาวราศีเมษอะรักนี่ไปถึงร้อยก่อนแล้วนะคะ แต่สำหรับคนรักของคุณบอกได้เลยว่าเขาจะค่อยๆรักคุณเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะ เหมือนกับว่าความผูกพันนะคะที่มีต่อกันระหว่างคุณกับเขาเอ่อเพราะว่าคุณทั้งคู่อะค่ะเป็นคนเป็นคู่ที่คอยเกื้อกูลกันช่วยเหลือกันนะ ก็บอกเลยว่ายังไงแล้วความรักก่อตัวขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ทำให้พัฒนาความสัมพันธ์กันไปอย่างดีนะคะ พลังงานของหกถ้วยค่ะ คอยดูแลคอย take care ช่วยเหลือกัน คู่ที่โกรธกันนะคะ ก็จะกลับมาคือดี return เขาจะกลับมาขอโอกาสขอเคลียร์ใจกับคุณนะ พลังงานของเจ็ดดาบค่ะ ยังไงแล้วเขาก็คอยสอดส่องดูแลคุณอยู่นะ ไม่ว่าเหมือนกับช่วงที่ไม่ค่อยได้เจอกันช่วงที่ห่างหายกันไป เขาก็คอยสอดส่องคุณอยู่ไม่ได้แบบว่า เอ่อ จะจะละเลยคุณเลยอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่นะ ยังไงแล้วเขาคอยตามคอยดูคุณอยู่นะคะ พลังงานของ Page of Swords ขึ้นมานะ ก็บอกเลยว่าเขามองว่าคุณเป็นคนดื้อ มองว่าคุณเป็นเด็กดื้อเด็กรั้นนะคะ หรืออีกในหนึ่งก็มองว่าคุณอาจจะเป็นคนที่แบบอาจจะเอาแต่ใจตัวเองค่ะในข้อนี้เนาะ เป็นข้อที่เขาก็รู้สึก เอ่อ ไม่ค่อย happy เท่าไหร่กับตรงนี้นะคะ พลังงานของห้าไม้ เพราะตรงนี้แหละค่ะที่จะทำให้คุณทั้งคู่มีปัญหามีประเด็นกัน ทำให้เกิดทะเลาะกันทำให้มีปากเสียงกันเกิดขึ้นได้นะ แต่ก็บอกเลยนะคะว่ายังไงแล้วมันเป็นรสชาติของชีวิตรักของชาวราศีเมษนะ เพราะว่ายังไงแล้วพลังงานความรักของคุณนะคะ ยังสามารถที่จะเคลียร์ใจกันได้กับคนรัก ยังสามารถที่จะคุยกันได้ แล้วยังสามารถพัฒนาความสัมพันธ์กันได้นะ เพราะมี The Sun เข้ามาแล้วค่ะ King of Swords เข้ามานะ ยังไงแล้วนะคะ คุณก็ตัดสินใจอย่างชัดเจนแล้วนะ ว่ายังไงแล้ว ก็ยังมีกันและกัน และยังคงที่จะเดินหน้าสานความสัมพันธ์นี้ต่อนะคะ ระหว่างคุณกับเขา The Sun เข้ามาหมายถึงว่าความรักความสัมพันธ์นะคะ มีเกณฑ์มีทิศทางที่จะสมหวัง มีเกณฑ์มีทิศทางมีทิศทางที่ราบรื่นขึ้นดีขึ้นนะ สามไม้นะคะ คู่ที่โกรธกันก่อนหน้านี้นะ จะกลับมา return คืนดีกลับมาสานความสัมพันธ์กันใหม่ เริ่มต้นความสัมพันธ์กันใหม่นะคะ และในอีกในหลายๆคู่นะ ก็บอกเลยว่าเริ่มวางแผนสร้างอนาคตร่วมกันแล้วนะ เริ่มมีการพูดคุยกันแบบเรื่องที่ชัดเจนขึ้นดีขึ้นกว่าเดิมอะค่ะ ทำให้ความสัมพันธ์มันดูแบบ เห็นอนาคตแล้วก็ดูลงตัวมากขึ้นนะ พลังงานของเก้าไม้ค่ะ อย่างที่มิกาบอกนะว่าปัญหาเดิมๆเรื่องเดิมๆที่แบบขัดแย้งกันมีเรื่องกันหยุมหยิมหยุกหยิกกวนใจอะค่ะ ก็ยังคงเกิดขึ้นนะ ประเด็นนี้ก็บอกแล้วว่าหลักๆเลยคือการเอาแต่ใจของชาวราศีเมษ หรือการเอาแต่ใจของคนรักของชาวราศีเมษก็เป็นไปได้เช่นกัน ในข้อนี้ค่ะที่ทำให้สร้างปัญหาสร้างประเด็นกัน ในคู่ของชาวราศีเมษนะ ปิดท้ายด้วยสี่เหรียญนะคะ ก็บอกเลยว่าสุดท้ายแล้วยังไงแล้วจะมีปัญหากันจะมีประเด็นกันนะ แต่ยังไงก็ยังรักยังไงก็เขายังเป็นคนที่ใช่ที่สุดสำหรับชาวราศีเมษนะคะ แล้วก็บอกเลยว่าจะเริ่มรู้สึกหวงแหนกันมากขึ้นกว่าเดิม เหมือนกับว่ายิ่งคบกันไปก็ยิ่งรักยิ่งหวงกันมากขึ้นทุกวันนะคะ ยังไงเราก็บอกเลยว่า เกณฑ์ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ จะค่อยๆพัฒนาจะค่อยๆสานความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีขึ้น จะค่อยๆรักกันมากขึ้นกว่าเดิมนะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่ความรักความสัมพันธ์จะสมหวังและกลับมาราบรื่น ชัดเจนเปิดตัวเปิดเผยนะคะสำหรับความสัมพันธ์นี้แล้วก็มีโอกาสที่จะ เหมือนวางแผนสร้างอนาคตกันนะคะ ระหว่างคุณกับเขาค่ะ ยังไงแล้วมิกะก็ขอให้ชาวราศีเมษนะคะ สมหวังในความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ